สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับครูจะมาติวในส่วนของคณิตศาสตร์สำหรับน้องๆนักเรียนชั้นม.3 นะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้า ม.4 นะครับ เตรียมพร้อมในการสอบคณิตศาสตร์นะครับซึ่งก็น่าจะเหมาะสำหรับน้องๆชั้นม.ต้นนะครับม.1 ม.2 ม.3 นะครับหรือผู้สนใจในจำนวนและตัวเลขก็ได้นะครับเอามาดูข้อแรกนะครับ คุณพ่อมีอายุมากกว่าแม่5ปีอีก10ปีข้างหน้ากำลังสองของอายุของพ่อจะมากกว่า60เท่าของอายุของแม่อยู่25จงหาอายุปัจจุบันของแม่และพ่อ นะครับซึ่งก็จะให้ตัวเลือกมาอยู่4ข้อนะครับซึ่งแต่ละข้อก็จะ ช่วงห่างระหว่างอายุของพ่อกับแม่นะครับ5ปีนะครับดังนั้นไม่สามารถที่จะเดาคำตอบได้ นะครับในข้อนี้เนี่ยนะครับเขาต้องการอายุปัจจุบันนะครับต้องการทราบว่าอายุปัจจุบันของคุณพ่อและคุณแม่นี่มีอายุเท่าใด นะครับซึ่งโจทย์ให้มาเนี่ยเขาให้มาคือบอกว่า แม่จะต้องมีอายุ น้อยกว่าพ่อ5ปีหรือพ่อมีอายุมากกว่าคุณแม่5ปีนั่นเองนะครับซึ่งโจทย์ให้เงื่อนไขมาอีก10ปีข้างหน้า นะครับอีก10ปีข้างหน้านี้กำลังสองของอายุของคุณพ่อ มากกว่า60เท่าของอายุของคุณแม่25ดังนั้นในสิ่งที่เราต้องการที่จะ นำมาแก้สมการหาก็คือ ต้องการแก้สมการหาคำตอบนะครับก็คือ อีก10ปีข้างหน้านะครับดังนั้นเริ่มแรกเนี่ยเรามากำหนดให้ก่อนนะครับว่าคุณพ่ออายุเท่าไหร่คุณแม่อายุเท่าไหร่ นะครับกำหนดให้นะครับกำหนดให้ คุณครูจะแบ่งตารางนะครับออกเป็นนับปีปัจจุบันนะครับกับ เวลาผ่านไปอีก10ปีข้างหน้า นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับอายุปัจจุบันครับอายุ ปัจจุบัน คอลัมน์ที่2คืออีก10ปีข้างหน้า อีก10ปีนะครับ อายุแม่ครับอายุแม่ ปัจจุบันนี้เราก็ให้อายุแม่เป็น x ปีนะครับเราต้องให้อายุแม่เป็น x ปี ถ้าคุณแม่อายุ x ปีนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยนะครับอายุมากกว่าคุณแม่อยู่5ปีเราก็จะให้พ่อเป็น x บวก5ปี นะครับต่อไปมาดูเงื่อนไขที่ให้มานะครับก็คือเขาบอกว่าอีก10ปีข้างหน้านะครับคุณแม่จะอายุเท่าใดคุณแม่ก็ต้องอายุเป็น x บวก10ใช่ไหมครับเพราะว่าปัจจุบันแม่อายุ x ปีถ้าอีก10ปีข้างหน้าแม่ก็ต้องอายุ x บวก10นะครับแล้วคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็ต้องเป็น x บวกกับ5ปี แล้วก็บวกอีก10ซึ่ง จะได้ x บวก15นะครับคุณพ่อจะได้15ปี x บวก15คุณพ่อนะครับ x บวก15คุณแม่คือ x บวก10นะครับซึ่งเราเอา เงื่อนไขของอีก10ปีข้างหน้านี่แหละนะครับมา เขียนเป็นสมการเพื่อที่จะหาคำตอบอายุปัจจุบันของคุณพ่อและคุณแม่ นะครับ เราก็จะได้สมการครับสมการ สมการเราจะต้องเขียนยังไงเขากำหนดให้กำลังสองของอายุของ พ่อมากกว่า60เท่าของอายุของแม่อยู่25นะครับอายุของพ่อกำลังสองของอายุของพ่อครับพ่ออายุเท่าไหร่ครับพ่อคืออายุคือ x บวก15ยกกำลังสองมากกว่าแม่60เท่านะครับมากกว่าแม่มากกว่าก็ต้องเป็นลบ60เท่า เท่าคือคูณนะครับของแม่คือ แม่คุณแม่คือ x บวก10อยู่เท่าไหร่ครับอยู่25คือเท่ากับ25เราก็จะได้สมการ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นอะไรครับเนี่ยมันเป็น กำลังสองสมบูรณ์นะครับเราก็ใช้สูตรนะครับหน้ายกกำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองนะครับตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ15นะครับ จะได้ หน้ายกกำลังสองบวก2หน้าหลังครับหลัง15บวกหลังยกกำลังสอง15ยกกำลังสอง นำลบ60คูณเข้าในวงเล็บครับจะได้เป็นลบ 60x ลบ600นะครับตรงนี้เท่ากับ25ย้ายมาเลยดีไหม ย้ายจากด้านขวาเป็นบวกย้ายมาก็เป็นลบ25เท่ากับ0ครับ จากนั้นเราก็มาบวกลบกันตรงไหนที่จะบวกกันได้ตรงที่จะลบกันได้แล้วก็ดำเนินการนะครับ มี x ยกกำลังสอง จำนวนเดียว x ยกกำลังสอง 2คูณ x คูณ15ได้เป็นบวก 30x นะครับบวกกับ15ยกกำลังสองมีค่าเป็น225ครับ ลบกับ 60x ลบกับ600บวก6ลบ600ลบ25เป็น625ครับ เท่ากับ0นะครับ ต่อไปเราก็แก้สมการเรื่อยๆจนให้ได้มาซึ่งคำตอบนะครับ ต่อไปคือ ตรงไหนที่รวมก็ได้บวกกันได้จัดการนะครับ x ยกกำลังสอง บวก 30x กับลบ 60x มีค่าเป็นลบ 30x ครับ บวก 225 ลบ 625 ได้เท่ากับลบ 400 นะครับเท่ากับ0ครับ เมื่อเห็นแบบนี้เราทำไงครับเมื่อเห็นลักษณะนี้ เราก็ต้องแยกเป็น2วงเล็บนะครับ2วงเล็บ2วงเล็บวิธีการมันเป็น x ยกกำลังสองแน่นอนเลยคือต้องเป็น x แล้วก็ x จากนั้นก็คือ จำนวนใดที่คูณกันได้ลบ400แล้วก็บวกหรือลบกันได้ลบ30มีอะไรครับเราก็ลองคิดดู ก็จะได้ว่าจะเป็นเลข40คูณกับ10นั่นเองนะครับ40คูณ10แน่นอนชัวร์ได้ เท่ากับ400นะครับจากนั้นพิจารณาดูต่อว่า40มันลบ10โอเคมันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ30มันได้30จากนั้นเราไปดูว่าเราจะต้องเติมเครื่องหมายอะไรตรงนี้ นี่จะเป็นลบหรือเป็นบวกดีนะครับ x ลบ40หรือ x บวก40 x บวก10หรือ x ลบ40วิธีการก็คือเราไปดูที่จำนวนกลาง ตัวกลางมันเป็นลบ จึงส่งผลให้ ตรงนี้ค่าไหนที่มีค่ามากจำนวนนั้นแหละจะส่งผลให้ได้เครื่องหมายเหมือนตรงกลางซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็น40ใช่ไหมครับมากกว่า10ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบ40แล้วก็จะได้ x บวกกับ10นั่นเอง นะครับซึ่ง x ก็จะมีค่าเป็น2คำตอบก็คือ x ที่เป็น40และ ลบ10คืออะไร ก็คือ xคืออะไรถึงจะ ลบ40ได้10ก็คือ40ลบ10 40จึงเป็น ตัวนี้ก็เป็นจึงได้เท่ากับ0นะครับตัวนี้จึงเป็น40นะครับ ลบ10บวก10เท่ากับ0ก็คือตรงนี้ x ก็ต้องเป็นลบ10นั่นเองอันนี้น้องๆนักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ แต่ในข้อนี้เราจะต้องได้ค่าเดียวก็คือค่าที่เป็นบวกนะครับค่าที่เป็นบวกของเราก็คือค่าของ40นั่นเอง นะครับซึ่ง เราได้ว่า x เท่ากับ40ซึ่งมันก็ ไปดูที่สิ่งที่เรากำหนดให้เลยครับเราบอกว่า อายุของแม่คือเท่าไหร่ครับ x ปีนะครับณปัจจุบันคือแม่อายุ x ปีดังนั้นคุณแม่ก็จึงอายุ40ปีนั่นเองนะครับสิ่งที่กำหนดให้ก็คืออายุแม่ x ปี นะครับ อายุพ่อครับอายุพ่อ คือ x บวก5ปี นะครับซึ่งก็จะได้ว่า คุณแม่อายุ40ปีนั่นเองนะครับคุณแม่อายุ40ปีคุณพ่อก็คือ40บวกกับ5จึงได้เท่ากับ45ปีนะครับ ซึ่งดังนั้นในข้อนี้จึงตอบเท่ากับข้อ1นั่นเองนะครับอันนี้คือโจทย์ข้อนี้นะครับซึ่งยกตัวอย่างมาให้น้องๆลองไป ศึกษาและลองไปอ่านทำความเข้าใจนะครับเพื่อจะมีสอบในการสอบเข้าในชั้นม.4 นะครับ มาดูข้อที่2นะครับข้อที่2 ข้อที่ 2 โจทย์ให้มาคือ 10 คูณกับ 2 ยกกำลัง n บวก 1 ลบ 2 ยกกำลัง n บวก 3 ทั้งหมดนะครับไปส่วนด้วย 5 คูณ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 ลบด้วย 24 คูณ 2 ยกกำลัง n ลบ 2 ตรงกับข้อใด นะครับในข้อนี้ ให้ตัวเลือกมา 1 2 3 และ 4 ตามลำดับ ในข้อนี้ น้องๆลองมาศึกษาพร้อมกันนะครับ เตรียมปากกาเตรียมดินสอนะครับจับไปพร้อมกันพิจารณาพร้อมกันคุณครูลอกโจทย์มาครับ ในข้อนี้ ทำยังไง 10 คูณ 2 ยกกำลัง n บวก 1 2 ยกกำลัง n บวก 1 มันก็คือ 2 ยกกำลัง n และ 2 ยกกำลัง 1 นั่นเองนะครับก็จะได้เป็น 10 คูณกับ 2 ยกกำลัง n และคูณกับ 2 ยกกำลัง 1 ยกกำลัง 1 ไม่ต้องเขียนนะครับ ไปลบกับจำนวนนี้ก็เป็น 2 ยกกำลัง n และก็ 2 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะครับเลขยกกำลัง จะได้เป็น 2 ยกกำลัง n แล้วก็คูณกับ 2 ยกกำลัง 3 นะครับซึ่งมันคือฐานเดียวกันนะครับฐานคือ 2 นะครับ ยกกำลังคือ n กับ 3 หรือบวก 3 นะครับนั่นก็คือ 2 ก็ยกกำลัง n 2 ก็ยกกำลัง 3 นั่นเองจึงได้ข้อนี้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้วยด้านล่างครับด้านล่างคืออะไรด้านล่างคือ 5 ไปคูณกับ 2 ยกกำลัง n และก็ 2 ยกกำลัง 1 นะครับลบกับ 24 ครับ 24 คูณกับ 2 ยกกำลัง n แล้วก็คูณกับ 2 ยกกำลังลบ 2 นะครับเมื่อได้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเรามาดู จำนวน ทั้งสองจำนวนนะครับมันจะมี 2 ยกกำลัง n 2 ยกกำลัง n 2 ยกกำลัง n ครับ ดังนั้นเราจึงดึงตัวร่วมออกมานะครับด้านหน้า ด้านบนก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับได้เป็น 2 ยกกำลัง n นะครับ คูณกับ 10 คูณ 2 ลบด้วย อันนี้ดึงไปแล้วนะครับ2ยกกำลัง n เหลือเป็น 2 ยกกำลัง 3 นะครับ ส่วนด้วยตัวล่างครับ ตัวล่างคือ 2 ยกกำลัง n นะครับดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลย2ตัวนี้ดึงออกมาข้างหน้า คูณกับ 5 คูณกับ 2 ครับลบกับ 24 ครับ ไปคูณกับอันนี้ดึงไปแล้วเหลือ 2 ยกกำลังลบ 2จากนั้นเราก็สามารถที่จะ ตัดกันได้นะครับ2ยกกำลัง n ตัดกันเลยครับหมดไป ด้านในก็จะเป็นอะไรครับก็จะได้2คูณ10คูณ2ได้20ครับ20 20 ลบกับ 2 ยกกำลัง 3 เป็น 8 ครับ ส่วนด้วยด้านล่างนะครับ ตัวล่างก็คือ2คูณ5ได้ 10 ลบกับจำนวนนี้คืออะไรเอ่ย เอามาดูด้านข้างๆ ขยายตรงนี้ให้ดู หาวิธีตรงนี้ให้ดู ลบ 24 ครับ มันไปคูณกับอะไรครับ คูณกับ เจ้า 2 ยกกำลังลบ 2 2 ยกกำลัง 2 นิยามก็คือ a ยกกำลังลบ n มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย a ยกกำลัง n น้องๆนักเรียนจำได้ไหมครับดังนั้น 2 ยกกำลังลบ 2 มันก็คือ 1 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 2 เจ้าตัวนี้ก็เป็นเศษส่วน ตัวนี้ก็ทำให้เป็นเศษส่วน ก็ได้นะครับ ก็คือลบ 24 มันส่วนด้วย 1 นั่นเองนะครับ หาค่าออกมานะครับ ตรงนี้ ลบ 24 ครับ ส่วนด้วย 1 คูณกับ 1 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 2 ได้ 4 ครับ เราตัดเลยครับ ตัดครับหมดไป 4 1 เป็น 4 4 6 เป็น 24 นะครับ ดังนั้นจึงมีค่าเท่ากับ 6 ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 6 จากนั้น 20 ลบ 8 ได้ 12 นะครับ แล้วก็6 10 ลบ 6 นะครับ เป็น 4 ครับ 12 หาร 4 จึงมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ ซึ่ง 3 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ถ้าน้องๆยังงงๆ น้องๆก็ลองทบทวนอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น้องๆลองนำไปศึกษานะครับให้ดีๆนะครับ เรามาติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ